เอาสั่งเริ่มต่อเลยแล้วกันนะ ส่วนจุดเกิดผมก็อยู่นู่นนะอยู่ตรงนั้น ส่วนตรงนั้นก็มีบล็อกอะไรก็ไม่รู้ที่ผมสร้างขึ้นมาดูไม่แน่ ฮะ รีเวิร์สเหรอ สิ ผมไม่กล้ากลับมาเลย ผมคิดว่าสิ่งที่เขาสร้างมาน่าจะของปลอม แต่มั้ง ห้องต่อเลยเอาติดอีก ตึกสีม่วงก็อยู่ข้างๆเรา มีข้างหน้ากับ ใกล้เรานะครับ หน้าก็เป็นสีม่วงอ่อนอันนั้นสีม่วงเข้มมั้ง แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ความมานี้ด้วย สร้างให้เสร็จก่อนข้างบนเนี่ย ผมว่าผมก็สร้างเราสัตว์ไว้ข้างบนด้วยนะ มันก็ได้ง่ายๆต่อการแบบมีชีวิตนะ ก็ได้แบบมีไก่ขันขึ้นมาตอนตื่น หรือไม่บางอาจจะนอนตอนเช้าก็ได้ ต้องสร้างบ้านให้เสร็จในวันนี้เลยในเกมด้วย โอเคก็เสร็จแล้ว มาข้างบนเนี่ย ผมก็ <coughs> สร้างบล็อกนี้ให้มันมีประโยชน์หน่อยด้วยกัน โอ้โหหล่น อ้อย ไม่มีเด้ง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  สร้างยากมากเลย ฮันสมันดมันสีแดงนั่น ติดมันสีแดงออนนอยูซิง สร้างทีละอันนะครับ อย่างแรกก็ตรงนี้ อันต่อไปก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ง่ายๆครับ แค่คุณผู้ชมเนี่ย สามารถ ฮะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยจุดที่ไม่มีปลาด้วย ฮะ ที่บ้านแล้วก็มีปลาด้วยสิ ฮะ ก็ได้ไปดูนะว่าตรงนั้นทำไมไม่มีปลาก็เลยได้ไป ดูว่าแถวนั้นเนี่ยมีคนเลี้ยงปลาไว้อยู่ครับ แต่ว่าที่จริงเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเลย ว่านี้ก็ผม อยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนเราคิดนะ ก็เลย สีมันยังมากนะผมก็เลยรีบๆสร้างแล้วค่อย เกมต่อละกัน แต่ตอนนี้ปกติสร้างหลังคาให้จบๆไปก่อน เรื่องหลังคาจะหายไม่ได้เลยฮะก็ใกล้คืนคืนแล้วเหรอ งั้นก็นอนไปก่อนแล้วกัน บุ๋ม ตอนนี้ไม่ถึงฉันยังไม่เหนื่อยเถอะเอ้ยฉันก็ใช่เสียงเนี่ย โอ้ไม่มันใกล้กลางคืนสักทีสักทีละ ยังไงฉันคิดว่าได้เวลาสร้างของโตแล้วกัน สร้างสังนี้เสร็จแล้ว ที่ก็ไปโดนนะแล้วมันก็โดนได้จนได้ ตื่นแล้ว ตอนที่เราตื่นอีกแล้ว ผมรีบไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนเกมดีกว่า แต่ผมยังไม่เจอผีเลย เพราะว่าผมนอนที่เยอะที่สุดในเกม เพราะว่า ก็ที่ก็6 โมงเช้าในเกม เนี่ยปูเปอร์ชมผมขอสร้างให้เสร็จก่อนเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะครับว่า ตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วอะแต่ว่ามันง่วงไงมันง่วงมันก็เลยนอน ส่วนเมื่อวานก็ฝันร้ายสิ เดี๋ยวสร้างเสร็จก่อน จิก จิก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  ว้าสร้างบ้านให้เสร็จไปแล้วกันนะ ผมคิดว่าผมเริ่มกลัวแล้วแฮะผมก็เริ่มเห็นภาคร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วผมรีบสร้างตัวละครที่มันเกี่ยวกับ ดีขึ้นเยอะเลย ลองสร้างขึ้นมาสิ อย่างนั้นก็ดีไป มีชาวบ้านเต็มเลยแฮะปิ้วปิ้ว วันนี้ขอให้ห้าหกตัวก่อนแล้วกันเนาะ หรือไม่ก็8ตัว ตัวเองเข้าไปในพวกตัวเองเลยไป ไป ไป บง แล้วอย่างต่อไปที่ผมสร้างก็คือ ที่พักของสัตว์ครับ อย่างแรกผมขอสร้างอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สร้างบ้านของตัวเองให้เสร็จก่อน ตัวเองเฝ้าบ้านให้ด้วยนะ ตอนนี้ไม่มีใช่ไหมก็สร้างสิครับให้เต็มบ้านไปเลย ส่วนตรงนี้ไม่มีไฟก็ไม่เป็นไรเจอคนก็เจอไป ตอนนี้ก็เป็นโมงเช้าในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะนะ สร้างบนดีกว่าส่วนข้างล่างไม่ต้องสร้างครับ ส่วนตอนนี้ผมก็สร้างข้างบนให้เต็มเลยแล้วกัน จะได้ง่ายต่อการมองเห็น จะได้มีเพื่อนร่วมชาติมาอยู่ด้วย จะได้ง่ายต่อการแบบนี้ แล้วข้างล่างก็เต็ม ไป พุดเต็น ไป เอาอีกทำไมอีกตัวนึงไม่เลื่อนไปเรียบร้อยเลย เราจะสร้างบ้านก่อน จึ๊บ สร้างตรงนี้ จึ๊บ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 ปุ๊บปุ๊บจึ๊บปุ๊บปุ๊บจึ๊บปุ๊บปุ๊บ ตื่นดีกว่ารู้ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว